แผนการตลาด KANGZEN 89% แผนการตลาดใหม่ของบริษัท Kangzen-เคนโก ที่จ่ายผลตอบแทนได้มากกว่า ง่ายกว่า ด้วยโครงสร้างการจ่ายผลตอบแทนสูงถึง 89% นักธุรกิจ KANGZEN สามารถสร้างรายได้ได้แบบง่ายๆ ด้วยการเริ่มต้นสมัครเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับ Kangzen-เคนโก ทุกครั้งที่มีการซื้อสินค้าในราคาสมาชิก จะได้รับคะแนนในการซื้อสินค้านั้น สินค้าทุกชิ้นจะมีคะแนนที่มีหน่วยเป็น PV คะแนนหรือ PV ที่ได้รับนั้นจะไปคำนวณจ่ายตามเงื่อนไขของแผนการตลาด โดยจะจ่ายคืนกลับไปให้กับนักธุรกิจ KANGZEN 6 ช่องทางในแต่ละเดือนดังนี้ รายได้ช่องทางที่ 1 กำไรจากการขายปลีกสูงสุด 30% เช่น เครื่องกรองน้ำ KANGZEN Alkaline Plus ราคาขายปลีก 8,500 บาท ราคาสมาชิก 6,500 บาท เมื่อนำไปขายปลีกจะได้กำไร 2,000 บาท รายได้ช่องทางที่ 2 โบนัสเริ่มต้นธุรกิจ 25% เมื่อสะสมคะแนนครบ 3,000 PV นักธุรกิจ KANGZEN จะขึ้นตำแหน่ง Star และจะได้รับการคำนวณโบนัส 15% ในเดือนนั้น และในเดือนถัดมาสามารถทำคะแนนกลุ่มส่วนตัวครบ 10,000 PV ถึง 19,999 PV ในเดือนนั้นๆ จะขึ้นตำแหน่ง Gold และจะได้รับการคำนวณโบนัส 25% ในเดือนนั้น เงินโบนัสจะจ่ายให้นักธุรกิจ KANGZEN ในวันที่ 12 ของเดือนถัดไป โดยโอนผ่านบัญชีธนาคาร หรือผ่านแอปพลิเคชัน Kangzen Mall ของบริษัท ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งทางระบบ Android และ iOS รายได้ช่องทางที่ 3 โบนัสบริหารกลุ่มส่วนตัว 40% รายได้ช่องทางที่ 3 นี้จะจ่ายให้กับนักธุรกิจ KANGZEN ตั้งแต่ตำแหน่ง Star Manager จนถึง Royal Crown Star Director โดยเงื่อนไขการรับโบนัสบริหารกลุ่ม 40% นี้จะประกอบไปด้วย 1. นักธุรกิจ KANGZEN ตำแหน่ง Star Manager Ruby Star Manager และ Pearl Star Manager ต้องมีคะแนนส่วนตัวไม่น้อยกว่า 1,000 PV และมีกลุ่มส่วนตัว 20,000 PV ขึ้นไปในเดือนนั้นๆ 2. นักธุรกิจ KANGZEN ตำแหน่ง Emerald Star Director Diamond Star Director Crown Star Director และ Royal Crown Star Director ต้องมีคะแนนส่วนตัวไม่น้อยกว่า 2,000 PV และมีคะแนนกลุ่มส่วนตัว 20,000 PV ขึ้นไปในเดือนนั้นๆ รายได้จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น หากนักธุรกิจ KANGZEN สามารถสร้างทีมธุรกิจให้เป็นตำแหน่ง Star Manager ขึ้นไป โดยรายได้ช่องทางนี้จะเรียกว่าโบนัสบริหารองค์กร เป็นรายได้ช่องทางที่ 4 ตามแผนการตลาด KANGZEN-เคนโก รายได้ช่องทางที่ 4 โบนัสบริหารองค์กรสูงสุด 48% โบนัสบริหารองค์กรประกอบไปด้วย การจ่ายโบนัสแนวดิ่งสูงสุดถึง 5 ชั้นลึก โดยจะจ่ายให้นักธุรกิจ KANGZEN ตั้งแต่ตำแหน่ง Ruby Star Manager จนถึง Royal Crown Star Director และโบนัสแนวขวางตั้งแต่ชั้นที่ 3 ลงไป ซึ่งจะจ่ายเพิ่มให้กับนักธุรกิจ KANGZEN ที่มีตำแหน่ง Pearl Star Manager จนถึง Royal Crown Star Director นอกจากนักธุรกิจ KANGZEN จะได้รับโบนัสตั้งแต่ช่องทางที่ 1 ถึงช่องทางที่ 4 แล้ว อีกหนึ่งช่องทางที่จะเป็นรายได้สำคัญให้กับนักธุรกิจ KANGZEN คือ รายได้ช่องทางที่ 5 รางวัลพิเศษกำไรปันผลรายปี 0.5% สำหรับนักธุรกิจ KANGZEN ตำแหน่ง Crown Star Director และ Royal Crown Star Director รายได้ช่องทางที่ 6 Winner Bonus Goal 0.5% เป็นโบนัสพิเศษ เฉพาะสำหรับนักธุรกิจ KANGZEN ระดับ Royal Crown Star Director เท่านั้น รายได้ทั้ง 6 ช่องทางจากแผนการตลาด KANGZEN 89% เป็นการจ่ายผลตอบแทนให้กับนักธุรกิจ KANGZEN ที่ไม่มีข้อจำกัดของการรับรายได้ ไม่เกี่ยวกับการเข้าสู่ธุรกิจก่อนหรือหลัง แผนการตลาดยุติธรรม ตำแหน่งสามารถแซงกันได้ รายได้จะเกิดขึ้นจากการเริ่มต้นซื้อกินซื้อใช้ และจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นจากการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค และจะยิ่งสร้างรายได้มากขึ้นจากการสร้างเครือข่ายขยายองค์กรธุรกิจ จุดเด่นของแผนการตลาด KANGZEN 89% ที่เริ่มต้นได้ง่าย ขึ้นตำแหน่งได้ไว ทำให้มีรายได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วสำหรับนักธุรกิจ KANGZEN แผนการตลาดของ KANGZEN-เคนโก จึงเป็นแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ตอบทุกโจทย์ของการสร้างธุรกิจทั้งออฟไลน์และออนไลน์ในยุคปัจจุบันนี้ Next Steps Towards Sustainability ก้าวไปด้วยกันเพื่อความยั่งยืน